เอาเลยใช่ไหมครับสักครู่นะครับพี่สักครู่นะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยววิ่งวิ่งสองคันพร้อมกันครับเดี๋ยววิ่งสองคันพร้อมกันจะได้ไวฮะ ออกด้านนอกเลยนะครับออกด้านนอกเหมือนเดิมครับ บี เค ศูนย์แปดนะครับ รถจากต่อเจริญเทอร์โบ ใครครับเจ๊ เจนุชครับโอ้โหสุดยอดครับมาครับเจนุชครับเองนะครับ คนแบบบีครับไปได้เลยฮะ ไม่พูดไม่ดีครับ ฮะ ฮะ ผ่านหมดอะไรสักครู่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนไมค์ครับเปลี่ยนไมค์ เดี๋ยวจะสื่อสารกันรู้เรื่องครับ โล เดี๋ยวสักครู่ครับแท็กบีครับเดี๋ยวให้เจ้าที่ไปเช็คก่อนครับ แบ็คเก็ตนะครับบอกก่อนนะครับเข้าไฟแล้วพร้อมนะครับพอพร้อมพอไฟกดแล้วนะครับไฟเขียวขึ้นเวลาเดินทันทีนะครับ เข้าเข้า สี่ร้อยสอง เมตรนะครับให้ได้สามสิบวิขึ้นไปนะครับ
โอเคครับพร้อมครับ บี เค ศูนย์สามครับจะศูนย์แปดครับ
บี เค ศูนย์สามครับ
พร้อมแล้วมองผม
พร้อมแล้วบอกเจ้าที่ครับพี่เจ๊ครับพร้อมแล้วแจ้งเจ้าที่ครับอ่า
พร้อมแล้วยักหน้าให้ครับคนหน้าครับ
อยากนายเจ้าที่เจ้าที่จะกดไฟให้นะครับ
พร้อมไหมครับ
ไม่พอใจซ้ำได้นะครับ เป็นไงครับเป็นไงฮะเจนุชครับเองครับ มาต่อไปเข้ามารอเลยครับ ดูครับใครจะได้สามสิบวินะครับ มาลุ้นกันครับ แท็กเอทะลุแท็กบีทะลุครับทะลุทั้งคู่ครับ ทะลุทั้งคู่ครับไม่พอใจทำได้นะฮะ
บี เค ศูนย์สองครับ
บี เค ศูนย์สองครับ แท็กบีนะต้องแท็กด้วยผม บอกแท็กเลยนะแท็กบีศูนย์สองนะ
แท็ก เอ ศูนย์หนึ่งครับ
แท็กเอศูนย์หนึ่ง เอาครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วแจ้งเจ้าที่ครับ ไม่มีรถย้อนกลับนะครับเช็คด้วยครับทีมงานครับ
มีกลับมาคันหนึ่งพี่กลับมา
อ่า รอสักครู่ครับมีรถกลับมาคันหนึ่งครับ นี่คือความอันตรายนะครับในการแข่งขันนะครับ พอผมแจ้งไปแล้วครับรถวิ่งไปแล้วครับให้วิ่งไปให้สุดทางแล้วเลี้ยวออกด้านนอกนะครับ ไม่เป็นไรครับกลับมาแล้วเดี๋ยวรอแท็กเคลียร์สักครู่ครับ นี่ถ้าปล่อยออกไปนี่ปวดกันเลยนะฮะอันตรายมากครับ
ทีนี้กลับคูเลยพี่ เห็นพวกกลับกลับตามไปเลย
อันตรายนะครับคันต่อไปนะครับที่กำลังจะทำการแข่งขันนะครับวิ่งไปให้สุดทางแล้วออกด้านนอกนะครับวิ่งไปให้สุดทางแล้วออกด้านนอกนะครับไม่วนกลับมานะฮะ อย่างนั้นเราต้องมารอกันอยู่นะครับ คันที่จะวิ่งแบ็คเก็ตนะครับสมัครไปแล้วเอารถเข้ามารอได้เลยนะครับ จะได้ไวขึ้นนะครับ